เออก็เฮ็ดนี่แหละ
เห็ดตีนแฮ้นนี่บ่
เออมึงจะเอาออกให้เบิ้ง
โอ้มันเฒ่าแล้วนะ
เออเฒ่าบ่เฒ่าก็จะเอาออกให้เบิ้ง
ปลามันไงแล้ว
โอ้ยมัน
อืม
เฒ่า
ดอกเดียวบ่นี่
ดอกเดียวพี่น้องโอ้ย มันเฒ่าแล้วข่อย
ปลาสองดอก
ข่อยบ่เอาดอกพี่น้อง
สองขา โอ้นะปลาไงครับ
คันโพมีก็กินไปปิ้งปนพี่น้องเป็นแซ่บกว่าเห็ดขอนกวางเด้อนี่เด้อนี่อันนี้
สวัสดีครับผมเจนอีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีค่ะแม่จากอีสานบ้านเกิดคนภูวัวค่ะ
เนี่ยพี่น้องผม มาเลาะให้เลาะสวนเลาะเบิ้งสวนปาล์มพี่น้องผมปาล์มใหญ่แล้วก็ปาล์มน้อยอยู่ทุ่งนาพูนล่ะ มาขี่รถมาไกลมาเบิ้ง มาพ่อเฮ็ดครับผมมาเบิ้งครับผม บุญนะเขาจะเอื้อเฮ็ดอย่างมาจัก
เห็ดตีนช้างพี่น้อง
ฮะ
เห็ดตีนช้าง
จินสร้าง
แม่นมึงมันใหญ่สำนี่นี่มึงมันเหยียบคนก็ยังตายพี่น้องได้สร้าง
<laughs>
คือมันมีน่าใช้สะ
นี่เอา
โอ้เอาหมวกเอาหัวหมวกมาใส่
ได้หมวกพี่น้องผม อาตากับบ่ได้เอามาดอกพี่น้องผม
นี่พี่น้อง
อยู่พุ่นแหละมาเบิ้ง คิดว่ามันจะไม่มีเห็ดเนาะไม่จาก
อันนี้ มาเราบางส่วนป้าไม่ได้ตั้งใจที่มาเก็บเห็ดพี่น้อง
เบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้องครับผมพุ่นละ
อันนี้เขาเอื้อนเห็ดอันอัน
มันดอกงามๆนี่
ตีนแทดตีนสร้างพี่น้อง
เอาไปเอ็ดยังไงกินมาจาก
โอ้ย
เห็ดอันนี้
ดีก็ฮอดอันเห็ดฝรั่งเด้อพี่น้องเด้ออยู่น้ำแมคโครค่ะเห็ดฝรั่งอันนี้แซ่บก่อนพี่น้อง
หืม
อันนี้แซ่บก่อนเห็ดฝรั่ง
อืม เบิ่งพี่น้องครับผมโอ้มันออกมันปกงาเออกกอันดูอันนี้เนาะ
แม่
ต่อดูตัวนี้ อันนี้ก็แม่นไว้ไม่แจ้งนี่ครับ
อัน
นี่ยังขาวๆนี่
ไม่แน่ใจ
โอ้ยบ่แม่น
พี่
ปุ่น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 
ของแท้พี่น้องของแท้
ปุ่นจุ่มอยู่พี่น้อง
โอ้ยยังสั่น
อื้อหือยังหน่อยอยู่นี่มาจาก
เชื่อเลย โอ้ยน่าจะเอาเลยอันนี้แหละมันแซ่บ นี่แหละพอดีไปต้มยำพี่น้องเอ้ย ต้มยำได้หนิเด้อ
อืม ต้มยำมาจี
มึง
เบิ่งดอกงามๆพี่น้องครับผม
ดอก
จุ่ม
ดอกพอดีกิน
ๆบานไรก็บ่คักบ่แม่จาก
โอ้ยดอกกระบันใหญ่เลยเนี่ยมันมันขาใหญ่กินบ่แซ่บพี่น้อง
หยาบบ่ ในอีหลีพี่น้องผมเท่าฟ้ามือไปละดอกมันนะ
ดอกมันทอหัวหมวกไปแล้ว
ถ้ามันนั่น
พอมันใหญ่
สมบูรณ์งามๆมันนะครับผม
ดีอันนี้
อืม
เบิ่งเงา
พูดอ่ะ
พี่น้อง
โอ
อันนี้แหละอันเฮ็ดอันเฮ็ดฝรั่งเขาเจ้าก็เอาจังซี่ไปให้เฮากินเลยพี่น้อง
้ ป่านเฮ็ด ป่านเฮ็ดอยู่ในแมคโครเนาะ
อยู่ในแมคโครหั่น จังซี่แหละไปให้เฮากิน
โคโลตัสพี่น้องผม คือกันเป๊ะเลยนี่ฮะน้อยๆจงไว้ซะเนี่ย
เออเอาดอกงาม
ฮะได้บ่ได้คือกันบ่
ได้อันนี้นะมันแซ่บค่ะ เอาเอาตัวมันแซ่บนี่นะสกลนี่นะ เอาโลดมันแซ่บ
อืมน้อยๆก็พอดีพอดีพอเนาะ
มันอ่อนตะเตะตะเตะดีแท้เด้อพี่น้องเด้อ นี่
อืมครับผม
นี่ เอาเลยเอาเอาซ้ำ
เอาเต็มหัวหมวกเลยกัน คักตัวนี้ฮะ
อันนี้อันนี้สองคน
มีอีกอยู่บ่นี่ อ้อมไปนี่กกดูไงครับผมโอ้นี่เอียงซะ
พอมันเยอะ เฮ้ย
ขาวๆ
อันนี้บ่ โอ้ยอันนี้มันบานแล้วอันนี้
อืมบานแล้ว
บานแล้วบ่เอา เอาแต่อันน้อยๆ
น้ำทางเลยพี่น้องครับผม
เอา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 
อันนี้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
นั่น
นี่เด้โอ้นี่พอ้ดีอยู่นี่
โอ เห็นดิเอาเอาพี่น้องอ้อมโพดหน่อยนี่
นี่ครับผม อืมโอ้มีคนปาดไปแล้วนี่
โอ
อันดอกให้ญ่มันหน่อยครับผม
ดอกเขาเจ้าเอาไปเนาะ เอาเขาเจ้าดอกง่ายเฮาดอกง่ายละ ดอกแซ่บๆนะพี่น้องนี่
ได้ว่าเอามือเมื่อวานเมื่อก่อนนี่มึงส่ง
จังหวะเขาจงให้ดิ
มันเริ่มมันเริ่มบอกอีกเนาะ
โอ้
นี่ครับผม
คนจงไว้ให้บ่ได้จังไดเฮาบ่มาจะคืออะไร
อืมอย่างนี้บาดมือเขานี่
อุ้ยดอกขาเฮ็ดเนาะ
เบิ่งครับผม เฮ้ยเฮ็ดจริงเหรอตีนสร้าง
ตีนสร้างตีนแฮดเลยพี่น้องนี่
ตีนแหด
แซ่บ
ตีนแหดคือตีนยัง
ตีนแฮดก็คือตีนแฮดตัวมีบ่แฮดค่ะ
มันเป็นก็ยำหยาบนะ
บ่หยาบมันก็บ่หยาบได้ละนี่ งามคืออย่างนี้มึงดูเหงาเดียวพี่น้องไปหาอีก
ไปเงาเปียกหาอีเงาอีกไม่ใส่
หาอย่างมันเนาะ หามันอีก
น่ะ เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเพิ่ง แม่นบ่
โอ้เฮ็ดเผิงอะไร
เฮ็ดเพิ่งนี่
เอ้ยเฮ็ดเผิง
เอามันก็มาเกิดอยู่จังซี่
โอ้มันก็มีเกิดเด้อมันจะเกิดเนาะ เบิ่งมีฮอดเฮ็ดเผิงนาอยู่พี่น้อง
โอ้นี่บ่ต้นนี่บ่ฮะต้นแค่นี่บ่
เออเฮ็ดเผิงแซ่บพุ่นเด้
อ่าอยู่
นี่
ปันเฮ็ดเพิ่งอยู่ในเทิงภูเฮาตัวนี้
เออนี่แหละอันนี้แหละอันเดียวกัน
อืม
นี่พี่น้อง
เบิ่งพี่น้องครับผม
เติมกันกับเฮ็ดตีนเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนี่
<laughs>
เติมกันได้สอง้ดอกไม่ตั้งว่าสองดอกเติมกันที่เต็มห้องไว้อีหลีเลย
โอ โอ้ยมาสร้างว่าแท้บ้านี่นึกว่าเฮ็ดอีหยังวะมาเกิดอยู่นำมันนี่เนาะนี่สงสัยต้นนี้ครับผม
เออ เกิดต้นต้นแค่เหรอ
ต้นแค้นนี่แหละต้นแค้นใหญ่
ไม่สวนปาล์ม เก็บไว้นี่
ฮะ
มามา
เอา
นี่ดิ
แม่นบ่ตัวนี้ฮะ
นี่ นี่ดิ
อ้าวโหยมันเกิดลามไปตัวนี้ฮะ
นี่จะมาแม่นเลยนี่ นี่ดินี่ดิ
อือหือนี่พี่น้องผม
นี่ดิ นี่ดิ โอ้
เอามาสร้างว่าแท้บ้านี่
อันนี้พี่น้องไม่ได้ไปหากินทั้งคู่ระบาดเนี่ยฮะ ทีนี้มาหากินที่นี่แหละ อันนี้ด้วยค่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่อันนี้
<laughs> โอ้หาอ้อมไปนี่ซะ
ออกมา
เฮาบ่ฮู้จักเนาะว่ามันเฮ็ดเกิดเนาะ ดอกนึงไม่จัก
อ๋อมันจะเกิดงานไม่ใช่เกิดเนาะ
อืม มันเกิดจากโซนทางนี้ทางผู้บ่เกิด
มันอยู่ห่มใหม่บ่ มัน
มันดอกงามๆพี่น้องครับผมเนี่ย
จะแซ่บกระดอกกระเดี่ย
เป็นจะหวานเนาะ
ดอกอิตบุหวานแต่หวานแซ่บดี
โอ้มันอยู่กกกกแคนกกนี้
หอมแค้นหอมแค้นนี่
สองต้นห้องแคนสองต้นโอ้สักดอกไหมจ๊ะ
สองดอกคันได้ดอกเนาะ
อืม
เบิ่งเนาะ
นี่ครับผม
เป็นพวกตุลุตุลุยเนาะ
อืมดอกหนึ่งอยู่
โอ้
สร้างว่าแท้บ้านนี้
นี่
ให้พึ่งออกพี่น้อง ไม่ได้ออกน้ำปลาน้ำดงเนี่ย
ออกน้ำปลาปามเหรอ
ออกน้ำสวนป่ามีแล้ว โมเมน โอ้มันคล้ายๆขี้ดินเนาะ มันเลยบ่อยากเห็น
ใบไม้นะ
ใบไม้ปกมันก็บ่อยากเห็นเลย ใช่
โอ้แต่ลม
อะไรคนคนปาดเอาฮะ
ๆเด้ตีนมัน จะมาเอา
นี่น้องผม อืมอันนี้มันแก่แล้วมันจัก
บ่พอดี
นี่เนาะ เบิ่งดูสิ
ปั่นให้ปวกพี่น้อง
พูดอะ
ตะมุ
ดอกหน้าหนาพี่น้องผม อืม
นี่ แต่เป็นแซ่บตะมุติมิ เต็มหัวหมวกแท้ๆ เอาดอกตัวเท่าละอันดอกสองดอกพี่น้อง มันมันหลายเงาแท้เด้อ
เบิ่งความใหญ่พี่น้องครับผม อือหือตีนมันเนาะ ซ้อนด้วยตีนมันนั่นแหละ อืม พายุมาบ่นี่
อายุเขาบ่
บ่รู้เด้คือเป็นลมๆ
เป็นลมไม่ไหวเหรอบ่
อีหยังหั่นอันนี้เป็นเป็นอันเพอเวอร์อยู่ฮะ
เออก็เฮ็ดนี่แหละ
ให้ตีนแห้งนี่บ่
เออ มึง จะเอาออกให้เบิ่ง
โอ้มันเฒ่าแล้วนะ
เออเฒ่าบ่เฒ่าก็จะเอาออกให้เบิ่ง
ปาดมันไงแท้
โอ้ยมัน
อืม
เฒ่า
ดอกเดียวบ่นี่
ดอกเดียวพี่น้องโอ้ย มันเฒ่าแล้วเคย
ปลาสองดอก
เคยบ่เอาดอกพี่น้องเลย
สองขา โอ้น่ะปลาไงครับ
คันโพมีก็กินไปปิ้งปนพี่น้องเป็นแซ่บก็เฮ็ดข้อนกล่องเด้อนี่เด้อนี่อันนี้แซ่บ
อืม
พี่น้องคอยสิเอาแต่ซ้ำนี่แม่เอา ดมแล้ว
อืมยังสิเกิดอีกเต็กอยู่นะ
เกิดแล้วมันเป็นจีพุ่นนะอยู่ฟังพุ่นก็ร้ายได้ คอยสิเอาซ้ำนี่ เพราะว่าคอยอยากกินของน้อย กินของเด็กพี่น้องนี่
นี่น้องครับผมว่า
ของเฒ่าคอยบ่กินแล้ว
ดอกงามๆครับผม นะอันนี้นะดอกงามครับนี่ตัวนี้ไง
เบิ่งพี่น้อง มันจะด้ามไปยังไง นี่ กินดอกน้อยๆนะมันจะแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดอันญี่ปุ่นหันจะมาชิดสายเลยพี่น้อง
เนี่ยพี่น้องผมเบิดนะ ข้างตรงไหนตรงหน้าพี่น้องผมนะ เฮ็ดก็ได้โอ้ยมายำเนี่ยก็ได้แกงคือเก่า
มันคือเก่าพี่น้อง
เอ้ยเสียไปต้มเสียไปอันนั้นบ่ฮะ
เป็นต้มยำพี่น้อง
อันนี้เอาไปแกงใส่เห็ดละโงกพี่น้องผม
หืม
แกงด้วยมือกับเห็ดละโงก
แกงร่วมกับเห็ดละโงกบ่ ซุ่มนี่ไปต้มยำด้วยนี่
หวานไปตะหวานสีมันไปตะหวานนี่
แซ่บนะ
เอาพี่น้องผมใส่หัวหมวก ไม่ได้เอากระตามันนะ
ได้ ได้หัวหมวกนึงพี่น้อง
มาเบิ่งปามหน่อยพี่น้อง เอาพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี้ก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี้ก่อนก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ